เชิญพบกับรายการ InterGOLD Weekly News สรุปข่าวทองคำประจำสัปดาห์กับผมนายโกอินเตอร์
ก็เฉลยแล้วนะครับว่าทองคำเนี่ยจะไปทิศทางไหนนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็ปิดอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ เกือบ สามร้อย บาทเลยนะครับสำหรับตัวทองคำแท่งบ้านเรานะครับ หลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับที่นะครับต่างคนต่างก็มองอู้น่าจะแย่นะครับ น่าจะไม่ลดนะครับ สุดท้ายนะครับ ซี พี ไอ ในคืนวันพุธเนี่ยก็ออกมาฉีกเลยนะครับ จากที่ไม่ลดเนี่ยโอ้โหลดเลยนะครับผม แล้วก็ทำให้ทางตลาดเนี่ยเหมือนคลายความกังวลเนาะว่าเฟดเนี่ยโอ้เห็นบอกเฟดก็กังวลเองว่าเงินเฟ้อไม่ลดเลย ดอกเบี้ยปีนี้ก็เดี๋ยวอาจจะลดนะ แต่ขอรอดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ กลับกลายเป็น <laughs> อ่า อย่างนี้นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากนะครับ ทั้งตลาดหุ้นเอ่ยนะครับ ทองคำเนี่ยต่างก็พุ่งแรงเลยนะครับ แล้วผมเองเนี่ยที่เคยมองลงว่าอ่ะน่าจะลงไป สามหมื่นแปดพันห้าร้อย สามหมื่นเก้าพัน โอ้โห แทบกลับลำไม่ทันเลยนะครับ แล้วก็อย่างน้อยนะครับ ก็ยังมากลับลำทันนะครับ ในวันพฤหัสนี้เองนะครับ ว่า เอ โชคดีนะที่ช่วงที่อ่ะพอเงินเฟ้อออกมาปุ๊บอ่ะทองดีดนะ แต่บังเอิญนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เงินบาทแข็งค่าพอดีนะครับ เพราะว่าพอโฟเป็นอย่างนี้เนี่ย อ่า ลดดอกเบี้ยใช่ไหมนะครับ ดังนั้นในอนาคตเนี่ย ดอลลาร์ก็จะเป็นยังไงครับ อ่อนค่านะครับ แล้วบาทก็จะแข็งสู้กับทองคำไปเรื่อยๆนะครับ ในคืนวันพฤหัสตอนช่วงไลฟ์อยู่เนี่ย ผมก็กลับลำทันทีเลยนะครับ ว่า โอ้ สงสัยต้องซื้อแล้วครับ สี่ศูนย์เจ็ดร้อยนะครับ สี่ศูนย์เจ็ดร้อย ต้นๆ สี่ศูนย์เจ็ดร้อย ปลายๆนะครับ ซื้อได้ซื้อไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ซื้อกันนะครับ แล้วก็โชคดีนะครับที่เงินบาทแข็งนะ เอาจริงถ้าเงินบาทไม่แข็งนะ ณวันพฤหัสนะครับ หรืออ่าหลังจากคืนวันเงินเฟ้อเนี่ย ทองน่าจะไป สี่หมื่นหนึ่งพัน ไปแล้วนะครับ อืม แต่โชคดีที่เงินบาทแข็งก็เลยนะครับ ใครที่ได้ซื้อนะครับ ซื้อมาตอนช่วงวันพฤหัสก่อนจะคืนวันศุกร์เนี่ยที่มันดีดแรงมากๆเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับ แล้วคุณก็ได้รอบแล้วนะครับ ได้รอบไปแล้วนะตอนนี้ และถามว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห คุณเอ๋ยนะครับ ทางกราฟทางเทคนิคเนี่ย โอ้โห รายสัปดาห์ปิดมาใหญ่ขนาดนี้นะครับ แบบสวยงามมากๆนะครับ สัปดาห์หน้าแทบจะไม่มีข่าวอะไรแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าขึ้นต่อไม่ยากแล้วนะครับ ขึ้นต่อไม่ยากเลยสำหรับตัวทองคำนะครับ เทคนิคก็สวยนะครับ ตอนนี้พื้นฐานเนี่ย โอ้โห ไม้ดีอีกนะครับ พื้นฐานคือคุณต้องรอเงินเฟ้อเดือนหน้าอีกทีหนึ่งอะนะครับ ถ้าเงินเฟ้อเดือนหน้ามีการเปลี่ยนแปลงอ่ะเพิ่มขึ้นอ่ะ อ่ะทองก็อาจจะมีการพักตัวเล็กน้อยครับ แต่กว่าจะถึงเงินเฟ้อในเดือนหน้าเนี่ย โอ้โห ผมว่าราคาทองเนี่ยน่าจะรันไม่ได้ต่อนะ ตอนนี้มันยืนเหนือ สองพันสี่ร้อย ไปแล้วเนาะ สองพันสี่ร้อย เหรียญนะครับ สำหรับตัว อ่า ทองคำ ทองคำเมืองนอกนะครับ แบบนี้เนี่ย แล้วแนวต้านอยู่ตรงไหนอะนะครับ แนวต้านอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ทะลุตรงนี้ไปเนี่ย จะเข้าอีรอกเดิมเลยนะครับ ก็คือ ทะลุ สองพันสี่ร้อย ไปไหนครับ ไป สองพันห้าร้อย ทะลุ สองพันห้าร้อย ไปไหนครับ ไป สองพันหกร้อย นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย สัปดาห์หน้าเนี่ย ถ้าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก กราฟยังเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถลุ้นที่ สองพันห้าร้อย เหรียญได้ ถ้าตีเป็นราคาทองไทยเนี่ย ตอนนี้ก็ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ แปดสิบ เหรียญนะครับ คูณง่ายๆ อ่ะ คูณสัก สิบห้า แล้วกัน โดยปกติมัน สิบเจ็ด เนาะ แต่ว่าหมายถึงว่า หนึ่ง เหรียญน่ะ เหรียญละ สิบเจ็ด อ่า แต่ว่าผมเชื่อว่านะ ตอนทองคำขึ้นไป สองพันห้าร้อย เนี่ย เงินบาทก็ต้องแข็งค่ามาแบบมากดเหมือนกันนะครับ งั้นก็ตีไป สิบห้า แล้วกัน คูณง่ายดีนะครับ แปดสิบ เหรียญคูณ สิบห้า นะครับ เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ราคาณปัจจุบัน สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บวก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็เจอกันที่เท่าไหร่ครับ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ประมาณนี้ หรือ สี่หมื่นสองพัน เนี่ย สัปดาห์หน้าหรือหลังจากนี้เนี่ย เราน่าจะได้เห็นกันนะครับ แล้วใครที่ติดดอยอยู่นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็คุณอาจจะสามารถออกดอยได้นะครับ เร็วๆนี้แหละนะครับ แล้วที่ฮาเลยนะครับ อันนี้ก็ขอโปรโมทหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ฟังมาถึงตอนนี้เนาะ ทาง InterGOLD เราเนี่ย มีทาง InterGOLD และ Go to Go นะครับ มีการจัด งาน Money Expo ที่ Impact Challenger Hall นะครับ อ่า ตอนนี้เลยนะครับ ตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ จนถึงวัน อาทิตย์นี้นะครับ ก็คือจบงานวันอาทิตย์นี้แหละ ใครที่อยากมาเจอกับเทรดเดอร์นะครับ วันนี้เนี่ย วันเสาร์เนี่ย ถ้าคุณไปเนี่ย คุณจะเจอกับคุณเจมส์เนาะ ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ย คุณจะเจอกับผมนะครับ แล้วที่ฮาก็คือเมื่อวันศุกร์เนี่ย ผมไปมาแล้วนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี รายการมา โอ้โห มาแล้วก็ไม่ใช่อะไรนะครับ มาแซวผมด้วย <laughs> มาแซวมาคุยเล่นกันนะ มาแซวว่าเนี่ยคุณไฮเนี่ยมองลงมาเห็นไหม แล้วสุดท้ายเนี่ยไม่ลงนู่นนี่นั่น ผมนี่อายอายนะครับ ใครอยากมาแซวนะครับ มาเย้ยหยันผมเนี่ย ก็เจอกันวันอาทิตย์ได้เลย หรือแม้คุณเจมเนี่ย คุณเจมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่มองสวนผมกับคุณไผ่นะครับ ก็เขาเนี่ยตอนนี้ได้หน้าไปเต็มๆเลยนะครับ เพราะเขาก็บอกว่าให้ซื้อให้ซื้อนะครับ เออ อันนี้ใครอยากไปเจอคุณเจมไปถามมุมมองก็ไปคุยกันได้นะครับ ในวันนี้ว่า เอ้ยทำไมเขามองขึ้นนะครับ มองแบบทำไมมองภาพยาวแล้วมองขึ้นให้ซื้อไปเลยแทนที่คุณไทยกับคุณไผ่เนี่ยมองอีกทางนึงทำไมนะครับ ก็ไปสามารถคุยเล่นได้นะครับ ในงานก็มีโอกาสมากมายนะ มีโอกาสการลงทุนมากมาย นอกจากอ่าทองคำแล้วเนี่ยก็ยังมีอ่าทางฝั่งของธนาคาร ทางฝั่งของคอนโดเนี่ยก็มีมาเสนอโอกาสให้คุณนะ เผื่อใครสนใจก็ไปสามารถเข้าร่วมงาน Money Expo สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ถือโอกาสโปรโมทไปในตัวนะ มาแซวมาอะไรกันได้นะครับ ขำๆนะครับผม อ่ะ แล้วก็มาสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์เนาะ ยังไงนะครับ ยังไงดี ก็บอกไปแล้วนะครับว่า สำคัญเลยเนี่ย สัปดาห์นี้มันรอเฉลยเงินเฟ้อยังไงนะครับ ช่วงวันอังคารนะครับ เงินเฟ้อตัวแรกคือตลกมากนะครับ พี พี ไอ ออกมาสูงซะแบบ โอ้ น่ากลัวเลยนะครับ ออกมาสูงน่ากลัวแต่ตลาดไม่สนใจนะครับ ตลาดไม่สนใจ พอออกมาสูงปั๊บ ตลาดก็วิ่งขึ้นต่อนะครับ ลงไปนิดเดียววิ่งขึ้นต่อ แต่อันนี้ผมเข้าใจได้ว่าพอเป็นตัวเลข พี พี ไอ ผู้ผลิตเนี่ย มันยังไม่ได้แรงมาก แต่ถ้า ซี พี ไอ ตัวพ่อเนี่ยออกมาแรงหรือว่าออกมาแบบเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างมีนัยสำคัญเนี่ย ผมว่าทองน่าจะลงนะครับ ในคืนวันพุธนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ รอลุ้นเงินเฟ้อไปนะครับ พอข่าวออกแล้วแหละ โอ้โหนะครับ นอกจากเงินเฟ้อมันไม่ลดแล้วเนี่ย มัน เอ้ย นอกจากเงินเฟ้อไม่เพิ่มแล้วเนี่ย มันลดด้วยนะครับ ลด ลดระดับหนึ่ง อ่ะ มันอาจจะลดไม่แรงมาก แต่อย่างน้อยเนี่ย มันคลายความกังวลตลาดไปได้ และที่สำคัญเนี่ย ในวันนั้นน่ะ มันมีตัวเลขอื่นด้วย อย่างเช่นการค้าปลีกนะครับ โอ้โห ค้าปลีกก็ออกมาไม่ดีนะครับ ออกมาลดลง นั่นคือหนึ่งเนี่ย เงินเฟ้อลดปั๊บ เศรษฐกิจชะลอตัวนะ เพราะว่า อ่า ตัวเลขการค้าปลีกที่มันออกมา ออกมาลดเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นว่า อ่ะ การจับซื้อจับจ่ายของประชาชนมันน้อยลงถูกไหมครับ ทำให้สิน อ่า รายการสินค้า อ่า ราคาสินค้าค้าปลีกมัน ลดลง อ่ะ นะ ประมาณนั้นนะครับ ปริมาณสินค้า ปริมาณค้าปลีก <laughs> ปริมาณค้าปลีกเนาะ Core Retail Sale เนี่ยมันลดลงนะครับ อันนี้เนี่ย โอ้โห มันเป็นอะไรที่ยังไงครับ บวกสองต่อกับทองคำไปเลยนะครับ ก็เลยทำให้ตัวทองคำสปอตเมืองนอกเนี่ยดีดขึ้นอย่างมาก แล้วก็ดอลลาร์นะครับ ก็แค่อ่อนค่าลงเนื่องจากตัวเลขไม่ดีนะครับ ตัวเลขไม่ดีบวกกับ เฟดจะลดดอกในอนาคตแน่ๆเนี่ย มันก็เหมือนอารมณ์แบบทำงานเลยนะครับ ก็เลยทำให้ทองคำแท่งกดลงนะครับ ในช่วงของ อ่า คืนวันพุธจนถึงวันพฤหัสนะ คนก็บ่นกัน โอ้โห อุตส่าห์มองขึ้นมองขึ้นแต่ลง แต่ใครที่แบบซื้อไม่ทันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นจังหวะ แต่ตอนนี้มันผ่านมาแล้วนะ ผมแค่มาสรุปเฉยๆนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันสอง ร้อย สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย แถวแถวนี้ทำยังไงนะครับ กราฟมาขนาดนี้แล้วนะครับ ใครที่เพิ่งออกดอยนะครับ รอไปก่อนก็ได้นะครับ ใครที่เพิ่งออกดอย สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย รอไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ก็ควรจะนะครับ สมมติมี หนึ่งร้อย บาทนะ สมมติมี หนึ่งร้อย บาทที่ถืออยู่นะครับ ถ้าคุณเพิ่งออกดอยแล้วคุณแบบอยากจะออกมานานแล้วนะ คุณอาจจะ อ่า ถือไว้เหลือสัก ห้าสิบ บาทก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยากออกดอย แต่ถ้าคุณมองยาว มองขึ้นอยู่แล้วนะครับ มองขึ้นอยู่แล้ว ถือไปเลยครับ ถือไปเลย เพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยข่าวอะไรต่างๆนานามัน มันค่อนข้างบวกกับทองคำระดับหนึ่งนะครับ กราฟก็สวย ข่าวก็ดีนะครับ สัปดาห์หน้าขึ้นต่อวิ่งแบบขึ้นไป สองพันห้าร้อย เหรียญเนี่ย คือค่อยๆขึ้นไปถึง สองพันห้าร้อย เหรียญเนี่ยไม่แปลกนะ ดังนั้นเนี่ยเป็นผมก็ถือไว้เลยนะครับ ใครที่มองยาวถือว่าเป็นโอกาสของคุณแล้วนะครับ ส่วน <laughs> นะครับ ลูกค้า เสริมเนี่ย ลูกค้าที่มาเจอผมนะครับ ใน ในวันศุกร์นะครับ ก็ยินดีด้วยนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ติด ติดดอยมาพอดีที่พูดถึงดอยไปเนี่ย เพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยซื้อไปด้านบนนะครับ อ่า สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับ ตอนนี้น่าจะออกได้กันหมดแล้วนะครับ หรือว่าก็ใกล้ทุนคุณใจชื้นมาหน่อย แล้วก็มีโอกาสที่จากดอยเนี่ยอาจจะกลายเป็นกำไรก็ได้นะครับ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ ที่อ่ะโอเค มีโอกาสหลุดดอยแล้วนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ กลยุทธ์นะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ ข่าวมาขนาดนี้ เทคนิคมาขนาดนี้นะครับ ก็ถือไปนะครับ หรือว่าใครทำกำไรระยะสั้นมานะครับ ก็ขายออกไปก่อนได้ เพราะว่าถึงกราฟมันเป็นอย่างนี้นะครับ วันจันทร์มันอาจจะพักตัวได้นะครับ เพราะขึ้นมาแรง แล้วตอนนี้ยังติดแนวต้านอยู่นะครับ ระยะสั้นเนี่ยมันมีโอกาสพักตัวพักอะไรได้ แต่เราผมมองว่าอาจจะไม่ได้หลุด สี่หมื่นหนึ่งพัน นักนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า สี่หมื่นหนึ่งพัน มาบังเอิญมาด้วยการพักทางเทคนิคด้วยอะไรเนี่ย คุณอาจจะค่อยๆซื้อไปก่อนก็ได้ และรอแบบรออะไรครับ รอเขาพักตัวเนี่ยไอ้ขาขาที่ขึ้นมาเนี่ยพักตัวระยะสั้นให้เสร็จก่อนนะครับ ถ้าเขาเริ่มรันต่อคุณก็ซื้อตามไปเลยนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเวลาพักตัวเนี่ยมันจะพักแรงแค่ไหน ผมมองขึ้นก็จริงนะ มีโอกาสขึ้นสูงมาก แต่ว่าโอเคในวันจันทร์อังคารเนี่ยมันขึ้นมาแรงมากแล้วนะครับ มันก็อาจจะมีการพักตัวบ้าง อาจจะ สิบยี่สิบ เหรียญนะครับ มันก็เป็นเงินประมาณ สองร้อยสามร้อย บาทเนี่ย คุณก็อาจจะสามารถซื้อในราคาที่ถูกกว่าณปัจจุบันได้นะครับ อันนี้สำหรับใครที่อยากรอ สำหรับใครที่แบบไม่ต้องสนใจหรอก โอ้โห ร้อยสองร้อย เผลอๆเนี่ยไม่ได้ซื้อแล้ววันจันทร์เปิดแก็บนะครับ ทะลุปุ้งขึ้นไปเลย เสาร์อาทิตย์นี้อาจจะมีข่าวสงครามอะไรก็ได้ถูกไหมครับ เราไม่รู้นะ เพราะจู่ๆทองมันก็ขึ้นมาแรงมากเนี่ย มันอาจจะมีข่าวอะไรที่เราไม่รู้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องบางทีบางคนบอกคุณไฮผมไม่สนใจหรอก ผมไม่อยากมานั่งตกรถเพื่อมารอ ห้าสิบ หนึ่งร้อย บาท เออ ถือไปเลยครับ ถือไปเลยครับ หรือวันจันทร์เปิดมาเนี่ย ก็ซื้อไปเลยนะครับ บางส่วนซื้อไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ยังไงผมก็ยังต้องระวังขาพักตัวระยะสั้นอยู่นะ ระยะสั้นของผมเนี่ยมัน มันแค่ประมาณแค่ สิบยี่สิบ เหรียญนะครับ มันก็น่าจะลงไปมากสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ อ่า สองสามเก้าห้า อะไรประมาณนี้ สองสามเก้าห้า อันนี้คือมากสุดนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ สองสามหนึ่งห้า นะครับ เผลอๆ สองพันสี่ร้อย ไม่หลุดด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ย ไอ้โซนโซนเนี้ย สิบห้า เหรียญ สิบ เหรียญ สิบห้า เหรียญเนี่ย มันก็ตีเป็นเงินประมาณ ร้อย ร้อยถึงสองร้อย บาทเนี่ยนะครับ ก็คุณก็ใครอยากรอก็รอ รอได้ แต่ใครไม่อยากรอซื้อไปเลยนะครับ แล้วผมก็แนะนำให้ อ่า ถ้า ถ้าคุณมองขึ้นไปจริงๆเนี่ย อาจจะแยมๆไปก่อน อืม แต่สำหรับใครที่เพิ่งออกดอยมานะ ก็อาจจะรอดูเชิงไปก่อนก็ได้นะครับ รอตั้งสติรออะไรนะครับ เผื่อ เผื่อทุกอย่างที่พูดมาเนี่ย มันอาจจะผิดก็ได้เนาะ กราฟสวยขนาดนี้นะครับ ข่าวมาขนาดนี้อาจจะโดนตบก็ได้นะครับ อ่ะ คุณก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยละกันนะครับ แต่ว่าถ้าในทางเทคนิคกับในพื้นฐานเนี่ยมัน โอ้ มันจ่อมากเลยอะนะครับ มันจ่อมากเลยนะครับ เหมือนคืนวันพฤหัสอะที่แบบพอกราฟมันเริ่มเปลี่ยนมันเริ่มชัดแล้วเนี่ย ผมเลยต้องให้กลับลำไงนะครับ ต้องกลับลำนะครับ ต้องกลืนคำพูดตัวเองว่ามองลงเนี่ย ก็อ่ะมองขึ้นเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวซื้อไม่ทันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ กราฟมันมาสวย สตอรี่มันมาได้ โอเคแหละ มันอาจจะมีโอกาสที่มันผิดพลาดได้ อันนี้คุณก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วย อ่ะ ก็อาจถ้าอย่างเงี้ย ยังไงสุดท้ายแล้ว ถ้าสมมติคุณอยากจะซื้อทองอยู่แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้กราฟมันมาสวย ราคาจะแพงหน่อย คุณอาจจะซื้อ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อน แล้วก็รอดูวันจันทร์สิ พักตัวหรือเปล่า ย่อ ย่อย่อระยะสั้นหรือเปล่านะครับ แล้วคุณค่อยมาเก็บราคาถูกอีกรอบนึง เหลือเงินไว้นะครับ เผื่อเราจะได้โอกาสที่ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ สำหรับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ แล้วก็ส่วนมันงาน Money Expo เนาะ ถึงวันอาทิตย์นี้ใครสนใจก็มาพูดคุยกับทางเทรดเดอร์ทาง InterGOLD แล้วก็ Go to Go ได้นะครับ มีโปรโมชั่นมากมายนะครับ มีของแถมนู่นนี่นั่นนะครับ เผื่อใครมาแล้วก็ อ่ะ ใครจะมาอยู่แล้วมาหาตัวอย่างอื่นก็แวะมาที่ InterGOLD ได้เช่นกันนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ